สวัสดีครับ ผม เอ็ก ธีระวัฒน์ สันติวัฒน์จาก GETUP Marketing www.getup.in.th รับสอนยิงแอดและทำการตลาดออนไลน์ครับ ก่อนเริ่มต้นคลิปเราก็ต้องขายของกันก่อนนะมาเข้าเนื้อหากันนะครับ ในคลิปนี้ครับ เราจะมาสอนวิธีตั้งค่า Chrome ไม่ให้บล็อกโฆษณาในเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับ เราตั้งค่ามันอย่างนี้เพื่ออะไรใช่ไหมครับ เพื่อป้องกัน Ad Manager หรือตัวจัดการโฆษณาของ Facebook เนี่ยไม่ให้มันเอ๋อนั่นเองนะครับ บางทีใครยิงแอดไปเรื่อยๆแล้วปุ๊บ เราจะเห็นว่า Facebook เนี่ยมันจะขึ้นมาในตัว Ad Manager ของเราเลยว่า ให้เหมือนกับว่าให้ปลดการบล็อกโฆษณาของ Google Chrome ว่าไม่ให้บล็อกเว็บไซต์ Facebook เพื่อให้ตัวจัดการโฆษณาเนี่ยมันรันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ถ้าไปบล็อกมันไว้เนี่ยบางทีคลิกไปปุ๊บแล้วมันค้างนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้วิธีตั้งค่า Google Chrome ไม่ให้บล็อกโฆษณาในเว็บไซต์ที่เราต้องการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเว็บ Facebook หรือเว็บอื่นๆเนี่ยมันตั้งค่ายังไงไม่ยากครับง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่า Google Chrome เพื่อไม่ให้บล็อกโฆษณาในเว็บไซต์ที่เราต้องการกันนะครับ มาตรงที่แม่กุญแจตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บตรงนี้แล้วมาที่การตั้งค่าเว็บไซต์ครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็เท่ากับว่าเรากำลังสั่งงานเว็บไซต์ facebook.com อยู่ตรงนี้นะครับทำงานอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็ลงมาที่โฆษณาครับ ตอนนี้ผมปรับเป็นอนุญาตไว้แล้ว แต่ตามจริงเวลาเราเข้ามามันจะขึ้นอย่างนี้บล็อกค่าเริ่มต้นเห็นไหมครับ มันจะขึ้นแบบนี้ ให้เราคลิกแล้วเปลี่ยนเป็นคำว่าอนุญาตนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ พอเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดปิดเบราว์เซอร์ไปก่อน แล้วก็กดดับเบิลคลิกเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมาใหม่เพื่อให้ค่าต่างๆเนี่ยมันถูก reload ขึ้นมาใหม่ มันจะได้เป็นค่าปัจจุบันนะครับ เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ